ช็อคเลยครับ BYD จะเปิดตัวรถยนต์รุ่นแรกเดือนหน้า แต่ไม่ใช่ Dolphin ตามที่เราคาดการไว้ หลังจากที่ BYD ได้มีการเปิดตัวแบรนด์ในชื่อ เรเว่ ออโตโมทีฟ ในไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับ เราก็ได้เห็นแผนการของเขาแล้ว ซึ่งน่าตกใจแถมเซอร์ไพรส์ด้วย เพราะว่าไม่คิดว่าจะเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นแรก นั่นก็คือเป็น Atto สาม ที่เพิ่งเปิดตัวพวงมาลัยขวา และจะเปิดตัวเจ้าตัว Dolphin ตามมาในบ้านเราด้วย และอีกรุ่นหนึ่งที่คาดว่าจะตามมาติดๆก็คือ BYD Seal เพราะทั้ง สาม รุ่นนี้มีทั้ง Atto สาม Dolphin และก็ Seal นี้มีการเปิดตัวพวงมาลัยขวาในต่างประเทศแล้วครับ และรุ่นแรกที่เราได้จะเป็น Atto สาม นั่นเอง มีพวงมาลัยขวาแล้วยังไงก็มาไทยง่ายๆแน่นอนครับ รุ่นแรกอย่าง Atto สาม คาดว่าจะเปิดตัวพร้อมกับส่งมอบด้วย ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่อยากได้รถ และก็อยากจองรถไวๆสำหรับแบรนด์ BYD นะ ส่วนตัวผมก็รอดูตัวตัว BYD Seal ก่อน เพราะว่ารุ่นนี้มันดูโหดแล้วก็ดูเท่มากๆจริงๆครับ เรามาดูสเปคของเจ้าตัวรุ่นแรก Atto สาม ที่จะขายในไทยเรา มิติตัวถังเขายาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้นคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร มิติตัวถังเขาถือว่าใหญ่นะครับใน segment เดียวกัน เพราะว่ากว้างกว่าทั้งเจ้าตัว เอช อาร์ วี Haval Jolion ซี เอ็กซ์ สามสิบ เอ็ม จี แซด เอส ทั้งหมดนี่เขากว้างกว่าหมดเลยครับ และสเปคอื่นๆก็มีด้วยกัน สอง รุ่นย่อยเนาะ จะเป็นรุ่นที่เป็น Standard Range สี่สิบเก้าจุดเก้า กิโลวัตต์อาว พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ก็เป็น BYD Balance Battery Lithium Iron Phosphate ครับ วิ่งระยะทางไกลสูงสุดคือ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาตรฐานที่เป็น เอ็น อี ดี ซี ถ้าเป็นการชาร์จนะ กระแสสลับ เอ ซี ที่บ้านเราเนี่ยรองรับการชาร์จอยู่ที่ เจ็ด กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จ ศูนย์ถึงร้อย เจ็ด ชั่วโมงครับ ถ้าเป็นกระแสตรง ดี ซี Fast Charge เนี่ยรองรับสูงสุด เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ นาที และรุ่นที่สองจะเป็น Extended Range หกสิบจุดสี่ กิโลวัตต์อาว อันนี้พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร เช่นเดียวกัน วิ่งไกลสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาตรฐานที่เป็น เอ็น อี ดี ซี แบตเตอรี่ก็เป็นเช่นเดียวกับด้านบนเลยครับ คือ BYD Balance Battery Lithium Iron Phosphate ในส่วนของการชาร์จกระแสสลับ เอ ซี ชาร์จที่บ้านเราเนี่ยรองรับสูงสุดคือ เจ็ด กิโลวัตต์ ใช้เวลาการชาร์จ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน แปด ชั่วโมง และการชาร์จที่เป็น ดี ซี Fast Charge รองรับสูงสุดคือ แปดสิบ กิโลวัตต์ มากกว่ารุ่นก่อนหน้านี้เนาะ จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ นาทีเช่นเดียวกัน ทั้งสองรุ่นสเปคก็จะใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับ แค่ระยะทางจะมากขึ้น เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าตัวรุ่นแรกของ BYD Atto สาม วิ่งไกล สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ และก็สเปคคร่าวๆตามที่บอกมาข้างต้นหมดเลยครับ ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า แต่สำหรับผมก็แน่นอนครับ จะขอรอดูตัว BYD Seal ก่อน จะดูราคาแล้วก็ดูสเปคว่ามันจะเป็นยังไงก่อนนะครับ สำหรับวันนี้น่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับเจ้าตัว BYD เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ